พบกันอีกครั้งในช่อง Bangkokfourtwenty Channel ใน อี พี ที่ แปด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราแป้ง หากพูดถึงเชื้อราในดอกกัญชาแล้วล่ะก็ เราจะไม่พูดถึงเชื้อราชนิดนี้ไม่ได้เลย ซึ่งนั่นก็คือ ราแป้ง เป็นชนิดที่พบได้บ่อยที่สุดในดอกกัญชา ปลูกในสภาพที่ชื้นและอับหรือมีการเก็บรักษาที่ไม่ดี ลักษณะของเชื้อราชนิดนี้จะมาในลักษณะคราบขาวๆ เป็นฝุ่น คล้ายแป้ง กระจายบน fan leaf และผิวดอก และมักจะขึ้นเป็นชั้นบางๆ แต่จะไม่เป็นเส้นใยยาวๆ ต่างจากเชื้อราที่มีลักษณะฟูฟูขนขนๆ เหมือนปุยฝ้ายหรือใยสำลี แบบเชื้อราโบไซทิส และเจ้าเชื้อราชนิดนี้จะกระจายบนผิวด้านบนของใบและดอกก่อนจะขยายเป็นวงกว้าง เมื่อรุนแรงจะปกคลุมทั้งดอกสามารถมองเห็นและสัมผัสได้ สปอร์ของเชื้อราชนิดนี้สามารถทำให้ระบบทางเดินหายใจเกิดการระคายเคือง และจะมีอาการแพ้ บางรายที่แพ้เชื้อราจะมีอาการผื่นขึ้นเมื่อสัมผัสหรือสูดดม อาจเกิดอาการคล้ายหวัดเช่น น้ำมูกไหล ปวดศีรษะ คัดจมูก หรือแน่นหน้าอก และโดยเฉพาะในผู้ที่เป็นโรคหอบหืดหรือโรคปอดเรื้อรัง จะมีอาการหายใจติดขัดครับ ในระยะยาวจะก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในปอด โดยเฉพาะหากสูบกัญชาที่มีเชื้อราเหล่านี้ในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดอาการปอดอักเสบเรื้อรัง หรือโรคเชื้อราในปอดได้ และก่อให้เกิดภาวะปอดอักเสบชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันที่ไวเกินไปต่อสารบางอย่างที่เราหายใจเข้าไป เช่น สปอร์เชื้อรา แบคทีเรีย ฝุ่นจากสัตว์ หรือสารอินทรีย์อื่น ๆ ที่มักปะปนในอากาศ และนี่เป็นปฏิกิริยาอักเสบจากภูมิคุ้มกันของร่างกายที่อาจก่อให้เกิดพังผืดในปอดได้ในระยะยาวครับ และอาจมีอาการกำเริบซ้ำบ่อย คล้ายโรคหอบหืดหรือไซนัสอักเสบ แพทย์อาจวินิจฉัยว่าเป็นโรคภูมิแพ้จากเชื้อราเรื้อรังครับ และภูมิแพ้ชนิดถาวรนี้อาจอยู่กับเราไปตลอดชีวิต โดยไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ต้องใช้การควบคุมและหลีกเลี่ยงแทน ต่อให้ราแป้งหรือโอเดียมไม่อันตรายเท่าแอสเปอร์จิลัสและอาจดูไม่อันตรายทางสายตา แต่หากได้รับเข้าไปในร่างกายบ่อยๆ สามารถก่ออันตรายร้ายแรงต่อระบบทางเดินหายใจและปอดได้ โดยเฉพาะในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ และถึงโอเดียมจะไม่สามารถเจาะเข้าสู่ร่างกายคนได้โดยตรง และไม่ทำให้ติดเชื้อในปอดหรือระบบอื่นๆ เหมือนเชื้อราแอสเปอร์จิลัส ส่วนแอสเปอร์จิลัสเพนิซิเลียม และฟิวซาเรียม จัดอยู่ในกลุ่มที่สามารถสร้างสารพิษ และเจาะเข้าสู่ร่างกายคนได้ และโบไซทิสก็สามารถสร้างปัญหาให้กับคุณได้ด้วยเช่นกัน นี่คือสาระน่ารู้ทั้งหมดใน อี พี นี้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ หากคุณไม่อยากให้วันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้พบกัน กดติดตามและกดไลค์ไว้ตอนนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าเส้นทางจะพาเราไปเจอกันอีกเมื่อไหร่ สวัสดีครับ